นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธสังมิอุกาสะนะโมพุทธายะนะมะพัทธะพุทธสังมิอุกาสะนะโมพุทธายะนะมะพัทธะ พุทธสังมิอุกาสะนะโมพุทธายะนะมะพัทธะ ข้าแต่บุรพ พาจารย์วัดนาคปกผู้เจริญข้าพเจ้าขอกราบบูชาสักการะท่านทั้งหลายด้วยเครื่องบูชาเหล่านี้ขอท่านทั้งหลายจงมีทุกทิพยสุขยิ่งขึ้นไปด้วยเดชแห่งสักการะบูชานี้จงเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญความอยู่ดีมีสุขสมบูรณ์พูนสุขร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวย โชคดีมีสุขได้บังเกิดแต่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า พร้อมธุรกิจการงานตลอดไปด้วยเทอญขอให้ความสิริมงคลจงเกิดแก่ตัวลูกผู้การนะครับโดยเฉพาะขอให้ลูกนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับในการช่วยน้องปีใหม่มิสทิฟฟานี่คนปัจจุบันนะครับให้ได้มงมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนในปีนี้ให้สำเร็จด้วยเถิดนะครับและหลังจากปีใหม่สำเร็จจากมิสมงมิสควีนแล้วก็ขอให้ลูกสำเร็จตามน้องปีใหม่มิสทิฟฟานี่ด้วยครับแล้วขอให้ลูกสามารถประสบความสำเร็จไม่แพ้น้องปีใหม่มิสทิฟฟานี่คนปัจจุบันด้วยเถิดขอให้ลูกเราพบแต่ชัยชนะอย่าแต่พบความพ่ายแพ้ตราบแต้มบุญที่ลูกยังคงเหลือเยอะเถิดสาธุ